ศิลปะคือหากคำ วัฒนธรรมคือหากหยัง หมอลำคือมรดกล้ำค่า ควรแพงไว้คู่อีสาน หมอลำเป็นศิลปะการแสดงพื้นบ้านของภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่มีมาอย่างยาวนาน หมอลำคือผู้เชี่ยวชาญ ผู้ชำนาญการในการขับเสียง การเปล่งเสียง ภาษาถิ่น โดยการลำ และมักจะมีการเล่าเรื่องราว มีระเบียบ ขั้นตอน การเปล่งเสียง การโอ การร่ายบท ประกอบเสียงดนตรี และการฟ้อนรำประกอบ
นานโดนหอดลูกหลาน พายพี่ เป็นของมีคุณค่าควรรักษาประเพณีเอาไว้อย่าให้เสื่อม ของขนบธรรมเนียมชาวอีสานได้ยกย่องของเอาแท้ อย่าปล่อยให้ไหล อนุรักษ์สือไว้ให้คงอยู่บ่มีตก มรดกอีสานได้ได้สากไก่หรือกำ
หมอลำทำนองกาฬสินธุ์เป็นหมอลำที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวคือ ลำทำนองกาฬสินธุ์มีลักษณะในการใช้ระดับกลาง ไม่สูงเกินไป และไม่ต่ำเกินไป ไม่มีโอลำเสียงใหญ่ๆ คำว่าฟ้าก็มีแต่สั้นกว่าวาดอุบล นิยมขึ้นต้นด้วยคำว่า มาบัดนี้ มาวันนี้ เวลานี้ในตอนนี้ แล้วแต่จะขึ้นต้นด้วยคำ ซึ่ง มีเสน่ห์อยู่ในตัว และยังมีศิลปินอีกท่านที่มีชื่อเสียงในปัจจุบัน คือ หมอลำวีรพงษ์วงศิลป์ เป็นหมอลำเรื่องต่อกรทำนองกาฬสินธุ์ซึ่งมีประวัติและผลงานมากมาย รับใช้แฟนเพลงหมอลำ ผ่านประสบการณ์ชีวิตหมอลำมานานกว่า ยี่สิบ ปีด้วยน้ำเสียงที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว จนมีชื่อเสียงโด่งดังเป็นที่รู้จัก ของทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ กลอนลำทำนองกาฬสินธุ์เช่น กลอนพระบอกแม่ออกทุกข์ กลอนประทับใจไทยร้อยเอ็ด
ครับ สวัสดีครับ ผมหมอลำวีรพงษ์วงศิลป์ นายกสมาคมหมอลำ จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ และกับปัจจุบันก็เป็นผู้บริหารวงหมอลำคณะศิลปินผู้ไทยนะครับ ซึ่ง มักทำนองกาฬสินธุ์มาเรียนรู้มาตั้งแต่น้อยจนถึงปัจจุบัน อยากมาเว้าสู่พี่น้องฟังเรื่องทำนองกาฬสินธุ์นี่มันแตกต่าง กับทำนองอื่นจังใดของกาฬสินธุ์ของเฮานี่มันสิ แตกต่างหมู่คือ ตรง ลูกคอ ครับ ลูกคอ สำเนียงเสียงลำสิเป็น เอาต้องออกมาจากปอดเด้ครับสิบ่ได้ลำอยู่นี่ครับ เอาออกมาจากปอดแล้วก็ใส่ลมจากปอดแล้วก็ขยี้ ขยี้เสียงนะครับอืมเอิ้นว่าลูกคอเนาะครับคันผู้ใดบ่มีลูกคอกะลำบ่เป็นเด้ ลองฟังเบิ่งเนาะ อมละรวยว่ามาละรวยผู้ขาเสียกเด้อใส่แป้ง แล้วสิเป่าไปตามลม อมคาถาลิ้นทองของสัมมาปะโคดุม สิจมมวยโอ้ยขันมนกา อา คาถาทำจบสิ้นลิ้นทองกาละเวกเสกมนต์ขังเสผู้เฒ่าหอดยาม เศร้ายาสติง เออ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 เอ กสิประมาณนี้นะครับเป็นทำนองกาฬสินธุ์กาเต็นกวนของพ่อวีนะครับกาซึ่งแตกต่างจาก พ่อครูมริวันดาวลงเพิ่นเป็นต้นแบบนะครับอันนี้ก็กาฬสินธุ์คือกันมันสิเป็น อ่าเอิ้นว่าลูกคอแต่ละคนมันมันมันบ่คือกันเนาะว่าผู้ใดสิว่าได้หน่อยได้หลายในในที่มากก็คือเป็นทำนองกาฬสินธุ์นะครับ
พี่น้องเอ๋ย ไอ้นางโตกมาทอนได้ยินว่าผาพงงงพอผ่านเมาสาร บัดผ่าน ไอ ว่านี่บ่ คนเขาเว้าว่าผาแดงกษัตริย์หนุ่มกำลังหัวยมยมขันมาไอไอพะแนง ดวงสองหลักความกำลังพามาเข้าในวางหัวใจไอ้นางตกกระเทยอย่าง เบิ่งพี่ชายจนตา ข้าง
แล้วมาบัดนี้ขอยกเอาสำเนาเรื่องเมืองกาฬสินธุ์มาแต้มแต่ง จัดเป็นบทแสดงเมืองสงอย่างต่างเก่ากี สมัย เขาเก่าปฐม พอผาพันแม่รุ่นนี้มอเลิกลงจดจำโยบ่เคยหลง ประสงค์ในความคิดได้แต่งก่อนประพันธ์ เรื่อง
และในตอนนี้เสียงละฆังยังดังก้องเสียงกองเพนดังตึงตึง คุณพระพุทธระลึกถึงคุณพระธรรมนอบน้อมพระสงฆ์พร้อมที่บูชา ศาสนาบ่ทันสวยยังสวยงามอยู่คือเก่าคนเฮานอเป็นผู้เว้าว่าพวมเศร้าดอกเก่าสี ศาสนาพุทธนี้ที่ยึดเหนี่ยวคนชาวพุทธ ล่อล้อมใจมวลมนุษย์พุทธองค์เพิ่นสอนไว้
แล้วมาบัดนี้แม่เอ๋ยแม่ สัจธรรมจำเอาไว้อยู่ในใจบ่ได้เปลี่ยน ครูเขาเป็นนักเรียนเขาก็คงต้องหูเว้ครูเขาดอกสั่งสอน แล้วเฮาเกิดเป็นเจ้าพุทธอย่าสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นคนเสียใจ มีศีลธรรมภายใน ให้ซื่อตรงเด้อคนเอ้ย พี่
แล้วมาบัดนี้แม่เอ้ยแม่ เราฟังบทก่อนบอนมาเว้าเอาข้อมูลในท้องถิ่นประวัติเมืองกาฬสินธุ์ที่น้ำดำแห่งนี้มีมาได้จากจางใด
บัดนี้พ่อวี่อยากฝากถึงกับคนรุ่นใหม่ ที่มีใจรัก ทางด้านเสียงร้องเสียงลำทางด้านศิลปะวัฒนธรรมของคนอีสานบ้านเฮาคือเสียงลำนะครับพ่อวี่อยากฝากถึงว่า ผู้ที่มีใจรัก อยาก หา จุดยืนอยากหาหม่องที่เจ้าของ ใฝ่ฝัน นะครับจุดจุดนี้คือบ้านศิลปินผู้ไทยบ้านพ่อวีรพงษ์นะครับยินดีที่จะเผยแพร่ยินดีที่จะสอนลูก คนที่อยากจะเรียน อยากจะศึกษาคำว่าทำนองกาฬสินธุ์ พ่อวียินดี นะครับตรงนี้ก็สิเป็นศูนย์ศูนย์การเรียนรู้ของทำนองหมอลำ กาฬสินธุ์เพราะฉะนั้นฝากถึงคนรุ่นใหม่เด้อครับผู้ที่มีใจรักเกิดมารู้เลยล่ะครับมันก็สิเป็นแม่แต่น้อย อยากเป็น อยากลำได้ ครับนี่ฝากพ่อวี่ฝากตาวี่ฝากปู่วี่ฝากถึงลูกๆหลานๆที่อยากจะเรียน ลำทำนองกาฬสินธุ์ มาหาพ่อวี่ได้เลยครับ
หมอลำ โดยเฉพาะทำนองกาฬสินธุ์จึงมีความสำคัญในฐานะที่เป็นสื่อกลางในการถ่ายทอดวัฒนธรรมและวิถีของชาวอีสานไปสู่คนรุ่นหลังซึ่งสมาคมหมอลำจังหวัดกาฬสินธุ์นำโดยหมอลำวีรพงษ์วงศิลป์นายกสมาคม ได้ดำเนินการ ลงนามในบันทึกข้อตกลงร่วมกับ วิทยาลัยนาฏศิลป์กาฬสินธุ์และมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ในการอนุรักษ์ หมอลำทำนองกาฬสินธุ์ให้แก่เด็ก เยาวชนได้สืบสานรักษาและต่อยอดสืบไป
หากมีใจอยากลำลองลำทำนองของพ่อแม่ วัฒนธรรมไทยเมืองอีสานอย่าให้ตกน้อยำแย่มาสู่ไว้ อย่าปล่อยวาง มรดกเมืองอีสานอย่าปล่อยให้มันได้ห่างมาสานต่อสืบกันไป ลูกหลานไทยของเฮามาสืบสาน เอาไว้